ไปเที่ยวสวนมันนะคะ ไม่ถึงสวนมัน
ขอบกินก็มีค่ะ
มังคุดก็สวย มังคุดก็งามเด้อ อันนี้ทุเรียนภูเขาไฟ
ยังไม่ได้ซุกเลยพี่
ตี ไปเป้ลองชิมหรือเปล่าซื้อ
ถุงละร้อยรับซื้อแต่ถุงละร้อยจ้ะ ลุกไปเรื่อยๆ
มันยังไม่ได้ซุก ไป
เวลาสุกแล้วก็บีบบัง มันจะ บีบหัวมันมันลมๆแบบที่สุก
อ๋อ
กินได้แล้ว
แค่
ฮะ
มันยังบ่สุก
เอาสู้ไปบ่มเอา
เดี๋ยวจะไปบ่มอ่ะ
ถ้าแม่ค้าบ่มให้มันสุกเท่านึงมันเละมันอันไปเลยจ้ะมันก็
แม่น อันนี้คือหมากละมุดเนาะ ละมุด
อินทผลัม230
ชิมได้บ่
นี่ที่มันแม่ อินทผลัม แผนกซีมเหรอเนี่ยเงาะโลเท่าไหร่นะเนี่ย
โล
ฮะ
อันเหรอ
โลละ60บักเงาะก็อยากได้ นี่ไงเปเป้นี่หมากอันนี้
ถุงละร้อย
ฮะ
ถุงละร้อยโลละ5 2 กิโล
อันนี้จักโลนี่
2 โล
ฮะ
ก็มีเงาะ
มันสมติเอาหน่วยใหญ่ที่ละปุ่นหน่วยใหญ่เท่าใดนะ
ของยาย คือกัน ถุงละร้อยคือกัน
ถุงละร้อยคือกันเปเป้
เอาด้วยเหรอ
เอาถุงไหน เลือกเอาไป
เออได้มันก่อน
เอาไปเบิ่งอีก บนคุณชาย คุณชายเป็นอยากได้ อย่างตะเลงตุงเลงไป เลือกหลายๆหมอง
องุ่นจังหวะครับ
100จ้า 100 บาท หวานนะคะ
องุ่นก็มี
ก็อาวิเตียองุ่น อ๋ออะโวคาโด เห็นบ่
อะไร
นั่นเลยอะโวคาโดนะ
ที่ไหน
พูดเด็ด ไม่ต้องหาก่อนย่างไปเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนจังหวัด
ไปเป้สวัสดีพี่น้องก่อน
สวัสดีครับ
ไปเป้อยู่ไหนกันนี่ ไปเบิ่งสวนละเด้เมื่อกี้นี่ไปถึงสวนมันแล้วนะเออ
นี่ที่เป็นฟองอ่ะพี่ก้อย
อะไรคะ
อินทผลัม ก็อร่อย
ได้จ้ะ
เลิกกินแล้วเลยพี่ก้อยนะฟอง
ละร้อยแบบเป็นโลก็ได้ค่ะ
เรื่องเดียวเลย อันนี้ดิ
โลละ100ค่ะ โลละ100สุกทานได้เลยค่ะ
คือบักแตงนี่เป้เป้ อะโวคาโด
ลองซื้อไปกินเบิ่งเนาะพี่กว่า
อือฮึเอาสิ
เลือกเอาเลยจ้า
อันนี้ได้ขายจั่งใดนี่
มังคุดถุงละ100จ้าถุงใหญ่300เป็นมังคุดคัดจ้ะแกะดูเนื้อได้เลยค่ะ
ถุงใหญ่นี่บ่
เพราะว่ามันเน่าอ่ะพี่กว่า
มังคุดเนี่ยเหรอไม่เน่า
เป็นมังคุดของที่นี่นะคะ
มันฮอดโลแล้วบ่จักนี่
ประมาณ 3 ลูกโล
เอาตัว
ค่ะกิโลหนึ่งค่ะกิโลเลย ร้อยหนึ่ง
อันนี้
ทุเรียนนี่ขายโลละเท่าใดนี่
ร้อยคือกันบ่
ทุเรียน220ค่ะกับ180
กินได้เลยบ่
บ่ค่ะมื้ออื่นกับสองมื้อ
อืม
เราต้องได้บ่มก่อนนะพี่กว่า
แต่มันภูสวยรูปทรงสวย
ถ้าใช่จะกินมังกร
มังกรนี่เด้มังกร3 โล
3 โล100ค่ะ
เอา3โลที่ละเป้ๆ
สีขาวจ้ะเลือกเอาเลยค่ะ
เอาเผื่อคุณตาด้วย
พี่ข้าวเจ๋
เออสีขาว
3 โล 100
ใช่
3 โล 100
เอาถุงเผื่อคุณตาด้วย
หวานดีจ้า
จะพูดว่าจะร้อนบ่
ประมาณ6
บักเงาะนี่เด้จักบาทคือเน่า
งอโล50จ้ะงอเริ่มไหว้แล้วค่ะ
ที่ต้นมันก็เบิดแล้วเนาะขับรถหาบางหันก็บ่เห็น
แม่ แม่ เริ่มสุกแห้งแล้วเพราะว่ามันเบิดแล้ว
มันฮอดแล้วบ่จ๊ะ
ไอ้เป้ลองชิมดูสิ
อีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่ง
อร่อยหรือเปล่าถามบอกแม่นวลหน่อยสิแม่นวลซื้อเงาะกินวันนั้น
แซ่บอยู่หน่อยหนึ่ง
<laughs> แซ่บอยู่หน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่งก็เอาแซ่บอยู่หน่อย
เป้เอานี้ด้วยสิคุณชอบนี่
บ่ พอแล้ว เดี๋ยวน้ำมันจะบาทครับ
300ค่ะ 1 2 3
โอ้ยบ่ได้บอกทุเรียนเขามาสิยอม เอาบอกทุเรียนให้ยายนำแน่
ทุเรียนกินมื้ออื่นค่ะเนื้องาม
เอาแบบกินมื้ออื่น
เปลือกบาง เนี่ยค่ะหมดนี้กินมื้ออื่นมื้อนี้จะไหนดีค่ะ
กิโลจักบาทจ้ะ
มี180กับ 220 ค่ะพรีเมียม
มันต้องล้างมืออย่างนั้นกินดีกว่าไปซื้อตัวเขาแกะเอาเมนู
ดี
อันนี้มัน สุกว่ากินมาจ้ะ
สองมือค่ะกับมืออื่น มีแบบ2 วันกับพรุ่งนี้ค่ะ กินเลยบ่มีจ้า มีแต่ต้องรอ
แบบเราครับ
โอเคจ้าพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อ
เพราะว่ามันเริ่มเบิดแล้ว
ไปไป
เป้ไปยืนนี่ก่อนยืนฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึงยืนอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ไม่ได้พูดเลย
พ้อกันคลิปหน้านะครับ
เร็วๆ